สวัสดีครับผม บ่าวคนอีสานบ่าวพันเมืองครับกับทีมงานบ่าวไทยบ้านครับมื้อนี้ อาทิตย์นี้กินเขาวแล้วแล้ว มีหยังเฮ็ดนี่สร้าง รถห้างบ่บัดที่นี่
โอ้ยสนเข้าคุ้ยเฮ้ย
น้ำแตกน้ำแตก
โอ้ย
สนเข้ามันบ่เฮ้ย
ทีมงาน
หนังมันแข็งบ่
น้ำแตกเดียว
อืมทีมงานกำลังสิขยันอยู่แม่ กำลังสิกินข้าวอิ่มก็สินำต่อสินำซอยนี่
รุ่นประหยัดน้ำมันนี่เฮ้ยบ่แม่นหยังเด้ถังน้ำมันมันแปรมันเลยประหยัดใส่หน่อย
บ่ เวียงได้ตี
ประสบการณ์โตกโซนนี่
มันมันมัน มันบ่ได้อั่น เร่งแฮงบ่ได้เร่งครับเออ
บ่ได้หลายนะเลยประหยัดน้ำมัน
มันเติมบ่ได้หลายก็ได้เติมเทื่อละยี่สิบบาทครับผม
ทางฉีดยาพุ่งยา เอาไอ้บ่าวเพิ่นไปทางไหนล่ะเพิ่นไปแมบน้ำอีกก็บ่
อืม ว่า
กล้วยตัวนี้ก็สนเข้าโยกล้วยตัวนั้นก็แมบน้ำมาที่เหนา
<laughs>
โอ้ยแมบน้ำอยู่ไสคือยังว่าว่าซั่นวะ
นี่ครับไถไปไถไปน้ำมันมันรั่วออกครับผม
ขาขาเขาโหดที่ไหนวะเนาะ
เครื่องมัน อืมเครื่องแรงโพด
โอ้ย ซั่นแล้ว ฉันบ่ได้แมบน้ำเจ้าของเพิ่นไส
ครับพอดีเพิ่นเป็นช่างอยู่แล้วครับ พอดีเพิ่นเป็นช่างอยู่แล้วช่างซ่อมรถไถซ่อม ซ่อมเบิดทุกอย่างครับผมซ่อมคันแท้ก็เป็น
สองคนได้อยู่บ่เฮ้ย
<laughs> เคยถามมันอยู่ซ่อมได้อยู่ว่าซั่น โอ้เขาต้อง
มันหาหยังว่าคือเหลี่ยมมองๆ
เพราะว่า
นี่ล่ะมันเหลี่ยม โอ้ยความต่างอย่างดี
อืม
บ่เคยเช็คสภาพจักเที่ยเลย
โอ้ยจั่งซี้แหล้วเนาะ
มันของผู้อื่นนี่เฮ็ดเยี่ยมอังคักของเจ้าของนี่โอ้ย
อืม
จะสร้างเฮ็ดเงี้ยนเหรอเฮ็ด
ครับ
เงี้ยนของมีเวลาเลยเฮ็ดได้เกิน
สร้างไฟคือกัน สร้างไฟเฮ็ดไฟรับเหมาพุ่นแหล้วทั่วราชอาณาจักรก็เฮียนเจ้าของกัน
หน่อยน้ำยางเลย
เออ
มึงครับว่ามันขายใส่กรอกบ่
เออตีกิ๊บก็บ่ตีแล้วโอ้
อ๋อ
น้ำมันแตกแล้ว เอ้าลูกสาวก็มาตัวนี้
โอ้ยมันมาเผาลำหมูกินนี่เฮา
โอ้ ลูกสาวลัมโบกินี่ใส่ต้องมานำพร้อมเด้อครับ
ไปมาใกล้ว่าสันแลนไล่ว่าสันบอกให้ขึ้นก็บ่ขึ้นแต่สิดึงเอา
อืม ซื้อหยังเกาะ ดงโดยดิ
ดงโดยมัน
ซื้อดงโดยนะครับนี่ น้องชื่อดงโดยนะคะว่าซั่น <laughs> บอกเด็ดๆเพิ่น
เห็นตัวมาที่แรกมันดีใจเบิ่งมันเฮาอยู่
เออพูดแบบเขาจะลงจากรถไปไปเฮาแล้วเนาะ
ไอ้เห็นจำจำจำรถได้มันก็เลยเอาไปถ่ายอยู่หมดเลย
เขาจะลงจากรถเฮาอยู่งงอยู่โอ้เดี๋ยวว่า
เขาก็หนีกันแล้วไม่ต้องหรอกครับ
โอ้นี่ครับ อันนี้น้ำมันมันรั่วของตัวเลย ต้องร่างไว้ก่อนครับกอง กองน้ำมันโซล่า โอ้พุ่นบาวไส้
ลำโบนี่อยู่
เออ ลัมโบกินี่ขาแล้วทางพุ่น
เครื่องจะเบิด
ฮัด เอา นั่นเห็นบ่ครับเลี้ยวแท้ๆมือนี่ เอา โอ้ บ่าวไส้ครับ ก้าวยาวๆเร่งเร่งเร็วกว่าหัน ครับ ไถเปลี่ยนกันซอยกันไปแล้วเนาะ เอาแม่มาสอบแม่บ้าวหนองห้างพี่ก็เลยสร้างยนต์ด้วยน่ะแม่ มาพี่ นี่ครับมีแต่สร้างยนต์ด้วยนี่
สร้าง
อืม
เขาสั่งกิโลให้สั่งกิโล
อืม ผมนี่สร้างไฟครับผม บ่าวสงกรานต์สร้างอิเล็กบ่เหรอ
เอออีเล็กเครื่องมือครับ
อิเล็ก อิเล็กเครื่องเครื่องเทอม
เครื่องเทิมครับ
แล้วเพิ่นแล้วไปบวชโอ้เมียน
โอแมนไปเฮ็ดหน้า
ไปบวชมาแล้ว
อันนี้ไผไถหน้า
จ้า ก็ยังเล็กโคแล้วไปเรียนอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ ก็ยังปากขวัญเลยเฮ้ยไปสั่น เรียกก่อนว่า <laughs> บืนคักบืนเดียวสั่น เอาไปว่าประจบสับ เกี่ยวกับ
แกเรียนนั่นอยู่อันนี้จบหยังกัน
ต้องไปร้อยเอ็ดบ่จบจักคน
เออ
ฮะอยู่คำพิมูลจบหยังสั่งยนต์บ่
ช่างยนต์เอาเล็กโคจบช่างยนต์
สั่งยนต์มาขายหมูนะ
อืม
บ่เกี่ยวกันนะ
ขายหมูอยู่พระรามเก้า <laughs>
เรายังหาสาเหตุบ่จักเนาะนี่ขี่ม้ามันซึมออกอยู่หม่องนี่ล่ะ อืมอืมเปิดมันนี่
เป็น
มันเป็น
ลูกยางไหมเนี่ย
มันเป็นสปริงคือยังอันนั้นนะสปริงคือยังอัน มันจะดึงลูกกลมๆข้างในเขาดึงออกเลยมันหัวดูอะไร ดึงออกจนกระแกบไปที่เท่นมันแกบไปเลยไปที่
ตัวนี้ที่ซ่อมมันคือน้ำมันรั่วออก
มันมันแล้วครับ
ปล่อย
นั่น
สิออกอีกบ่ที
ออกกันนี่หรอกบ่ออกก็ไปที่นี่แม่นแล้วตัวปิดไว้ตัวลองเปิดตรงนี้ค่ะมันซึมซึมใส่ไว้เป็น
เต็มห้าลิตรเลยเต็ม น้ำมันโซล่า
เติมใส่บักหลายนี่เท่า อยู่แล้ว
ของเขาเติมหลายบ่ได้เขาซึมคือกันดอก
นี่หัวคือเก่า
หึ
มันท่านระเบิดหยุดมันจะใส่วะ หาเบิ่ง นอกใส่วะแต่งงครับผมว่า
ตับยังตับทำไมกันเนาะ
โอ้ ปล่อยเศร้าแล้วครับ
โอ้ยน้ำมันเครื่องให้หน่อยขาด <laughs> เอาเลยเต็มที่
เอาสายบ้านดึงเอาโอ้
เอ้าเครื่องกันของเขาไปไอ้พันมัน
ย
ใส่สีปันมันหมุนอันนี้เด้เขาไป
โอ้กันแม่นนั่น กันแม่นที่แม่งที่ได้การ
สุราษฎร์เป็นผู้ว่างว่าวเนาะ
บ้าวหนุ่มมากินนอนน้ำมันเครื่องแล้ว
อืม <laughs>
ลูกมือเพิ่นลูกมือสร้าง
เออเอาคนเป็นสร้างยนต์นำกันครับผม
เต็มน้ำมันเครื่องเต็ม
สร้างยนต์กินน้ำมันเครื่องกัน
เออ
โอ้กินยังไงเฮ้ยขวดใหญ่นึงก็เดี๋ยวว่าแต่บ้านหมดแจกเกือเบาเกือเบาเราหิวน้ำตัวพ่อผมพูนี่เพิ่นหนีว่าเอาใส่ขวดใส่หยังไว้เฮ้ย
อืม <laughs> เอา
น้ำมันน้ำมันเครื่องมันเดียวนี่
หัวอยู่หัวหัวแต่หัวบ่
แกกินเบิดจะฮี่นี่แล้วปากดำ
บ่หนักคือเก่า
หัวใส่พวกนี้ป่ะ
ปี้ๆพุ่นหรอ
อืม
โอ้สร้างยนต์เขากินน้ำมันเครื่องกันบำรุงตัวนี่เขาว่าเขาบ่กินไว้ตะหมอกตะเมวที่กินน้ำมันเครื่องตัวนี้วะ
โอ้ยบำรุงสายตา อืม ผู้ใดเรียนช่างยนต์ต้องกินเป็นหมดเด้น้ำมัน
ว่าเราเราตั้งใจกินอีหลีเด้อเฮ้ยกินจนเบิดแก้วนี่แล้ว มันใส่หยังไว้ว่ามื้อนั้นเฮ้ยแกคือกินเนาะ
ส่งปากปากออกอีก
แกสิเช้ากินน้ำล่ะแก
แตก เออ
เบรกแล้วเพิ่นนี่ มันไปหยังไม่รู้
เออ ใส่แก้วไว้เตี้ย
เออจักใส่ มันพร้อมคุยแค่เช้าได้ดึงเลยเนาะ
อืม อืม
เอาใจทวงเอาต้นปากคือดำวะต้องย่างปลาไปตัว
เออ
ห้อยกินตมโอ้
ขาจำแล้วทางคุณเออ
ยกว่าลาวเลยไปด้วยนะ
เออ
อ่าข้าตัว
เออเดี๋ยวผมก็จะไป ไถซอยเบาใส่อยู่ครับ ด้วยช่วยกันออก
พอมันไถเหี่ยวแดงจับลมเด้อเลย
ออกกำลังกายก่อน ออกกำลังกาย
โอ้ยนายเนี่ยเรียกว่า
จักรอบ
โอ้ย
โอ้ยแห้งกว่าเก่าบาดที่นี่
หลอดแก้วมันแตก
โอ้จำดวตลอดเนาะ
หลอดแก้วแตก
หลอดแก้วแตก
อืม
เมื่อกี้ก็เออเอาเอา
บ่หรอ นี่เขาเคาะมันฟงออกข้างๆปกปกปก
ไม่แม่นมันซึมอยู่นี่บ่เฮ้ย
บัว
ตัวใส่อันยางคือลายมันบ่
คือเขาร่องยางดีมันแตกอยู่หลอดแก้วแตกนี่
แม่นบ่
ยามมาเคาะมันฟงจางๆอยู่
นี่เดี๋ยวมันเศร้าล่ะ
แม่นล่ะเออแม่นเนี่ยห้อยลาวมัน
แม่น นี่เห็นบ่เขาเคาะมันฟง
เออนี่เด้นี่เด้ห้อยลาวมัน
ว่าเนี่ย
อืมอืมโอเค
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
เอาขวดกระทิงแดงมาใส่เฮ้ย
เขาเนี่ยก่อนแป๊บ
เอาถุงพลาสติกมัดไว้
บ่อยู่ดอก
บ่มัดบ่ไปมันเหี่ยวออกนะ
ไถคุณถาว่าน้อง
ไป
นี่ไถนี่ถา
โอเคนะครับรู้จักแล้ว
เขาเขาเขาเนี่ยเอาเขาเอานี่กัน เขาไปเอาหลอด
ไปเปลี่ยน
อย่าลืมเอาน้ำมันเครื่องเลย
แก้วกัน ฮะ
มันเครื่องเอามาเติมบ่ต้องเอาไม้ดอก นี่บ่มือสอง
เงี้ยนี่อยู่วะ
เออ
อืม
ฮะ
โอ้ยแต่นั่นยังไงไถนายังไงกล้วยเล็กลากอยู่เฮ้ย
หามันแล้วงานนี่
อืม
เอาเฮ็ดคือบ่มีไอ้นี่แต่เอามันเฮ็ดไปคือหาไป
อืม นี่ครับรถลัมโบกินี่แรงอยู่แล้วครับ อืม เร่งจำมาแล้วครับ ฮะผมจะไป
เบิ่งตอนดีบเบิ่งตอนดีบน่ะ ดีบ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 เบรกมือเบรกมือเบรกมือ
เออ เอา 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 โอ้ย
ห้ามห้ามห้าม ใหญ่มันบนลงไม่เด้อให้พาเครื่องให้เด้อ
เออ
ห้ามหักค่าแรงเด้อห้ามบางนึงหักยี่สิบบาท
เออ เออ
เราเซ็ตกันเลย
ด้วย
อยู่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  เห็นไหม ไปเลย
โอ้ปวดเอว
มันจะได้เครื่องเดียว
เนี่ยครับเอาแท้แล้วครับบัดที่นี่ <laughs> บ่าวไส้ เป็นไงครับเป็นไง
อืมปวดเอวครับ
เนี่ยยัง
ปวดเอวตำปวด
<laughs> เหี้ยย่อยยำยางเลย
เจ้าขี่เร็วโพดเจ้าไปน้ำกับเม็ดเนาะ
<laughs> เป็นไงครับเฮียย่อยยำยางเลยเดี๋ยวผมจะเอาแท้แล้วครับบัดที่นี่ เดี๋ยว
เซ็กกันเลยเซ็กกัน
ผมเสกรถเพิ่นก่อน เว้ยลัมโบกินี่เพิ่น ว่านเคาะฐานพร้อม โอ้มันคือคือแตกออกครับแต่เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเนี่ย แม่น้ำมันเครื่องก็เต็มสะอยู่เลย มันออกจากทางไหนเนี่ย
โอ้ยอันก่อนมันออก
อืม
อ่า
ก็เต็ม
เกียบเบิดซะดิครับ เอ้ยดงดุยเพิ่นเฝ้ารถลัมโบกินี่ตลอดเด้ นี่ครับ
นี่มีพวงมาลัยพร้อม
อืม นี่ครับบรรยากาศม่วนๆครับผมมาผมจะเอาแท้แล้วครับมาที่นี่
ถึงบ่มีเขาว่ามีโหด
นี่ครับ เลี้ยวเด้งานนี่ โอ้ลัมโบกินี่
เออหายงานด้วยเฮ้ย
น้ำมันเครื่องสะออกเลยครับ
โอ้ยอีดาออกเลยวะ
มันไม่แน่หรอกไม่แน่มันตำผมปวดเอว
อันรุ่นนี้ละเฮ้ยเขามาไต่กบพ่อดิส่วนคนเอาเนาะเขาวันผีหลอกน้ำมันเครื่องมันซะ <laughs> เปิดว่าเอาไว้ในอุ้มน้ำมันเอาแต่เกาอีเรียนเนาะไอ้เฮาลงพนายน่ะ
ยันอยู่
ไอ้หน้าข้านเราเมียจอดไว้เนี่ยน้ำปลาเราน้ำมันโคไว้เนาะเขาไปไต่กบพ่อที่บ้านของกลางว่าผีหลอกเนาะดำมันคืออยู่ข้างในเตา
ออกคักจึง
น้ำมันโคไว้
โอ้แรงหักหลายครับ หัวออกเป็นเบิดเลยตัวนี้รถแรงเพิ่น
โอ้มันระบายอากาศเพราะหายใจมันจริงๆ
นี่เพิ่นติเติม
มาเขาคือเปลี่ยนใหม่อยู่มันสั่งออกคือตัวละเขาเปลี่ยนใหม่หมดได้แล้วนี่
อืม
ปลานี่นะเขาว่าเขาบนแบบคอหรอก
หวดน้ำมันหรอก ตามสภาพ
นี่มันคือปล่อยเขาปลานิ่นบาหมดปลานิ่นนะเขา
อาจจะมัน
โอ้ยเขาบอกคอเลย
อืม
อย่าอู้อย่าอู้ไม่ใช่คนเหนือ
นี่บอกเขาว่า ผู้สาวแม่
โอ้ยแล้วข้าวบ่ข้าวแล้วพุ่น
ถ่ายมันเครื่องยังเคลียร์หรือเปล่าเตี้ย <laughs> อยากก็
แต่ของเซลล์มันได้ว่าธรรมดาเจ้ได้บ่
เออ
ได้เฮียมาได้นี่ว่าเห็นอยู่นี่
นี่ครับรถแรงมันต้องสิแล้วครับ มันเลยพุ่งกระสูด
แต่ว่ามันไห้ก็คักน้ำตาย่อย
โอ้ย
ย่อยออกเบิด
มันก็จักปีละเฮ้ย
มันบ่ได้โหมมันเมื่อยกันเด้อ
อืม
อันไม่ไม่เอาไปเก็บไว้ที่ตู้เสียผ่านว่าเอามาใส่แน่
อืม รถเนาะ
นี่ว่า
เราก็ต้องใช้แรงมัน หน่อยอ่ะ
โอ้ครับมันแต่ผมแล่นไปให้ไปหน้ากับซุมือกับลองเบิ่งครับ
อืม มื้อนี้ลัมโบสองคันมาจอดเฮียงข้างกันเลยครับมื้อนี้ ซ่อมได้แล้วบ่รถ ได้ว่าเพิ่น ผู้ ขับรถไถเพิ่นถ่ายอยู่เด้นี่ เออ
ขายมาคันหนึ่งแล้วบ่
โอ้รถอันนี้ก็แรงคือกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิ รอถ่าติดตามครับมื้อนี้สิแล่นแข่งกันสองคันเลย ลัมโบบ่าวสงกรานต์กับลัมโบสร้างสู้ครับมื้อนี้ <laughs> มีระบบสายพานไฮดรอลิกพร้อม โอ้ยขออนุญาตเหยียดที่ยักบาทก็ได้ครับตอนนี้ ชิวๆ โอ้ได้เฮียได้แห้งอยู่ครับออกกำลังกายไปเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง สองคันเพิ่นสิแข่งกันครับ นี่ละอีกเล็กน้อยนี่ครับ ตาดีครับสิแข่งกันแล้วครับบัดที่นี่ ตั้งลำไปเลย <laughs> ครับ
ปล่อยน้ำแน่น้ำ
เป็นเลยครับ ทีมงานบ่าวไทยบ้านเฮ็ดเองนี่ครับเตาถ่านเนี่ย ปั้นเองเลย อ้าวลัมโบขนาดสตาร์ทแบบสตาร์ทแบบ ครับ งานดีครับเบาใจสดใจเรียบร้อยเลยอ่ะ เอา ถ่ายทอดชีวิตแล้วครับบ่าวไทยบ้านจังซี่ล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ว่า เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกนำกันกินข้าวกินข้าวนำกันครับผม ไปแล้วครับบัดที่นี่
ต้องการต้องการ ต้องการ
จวดนะครับพุ่นคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าพุ่น เออ
ต้องการ
ไล่ด่ากันเลย
ผ้าป่าผ่านวะ
ครับบ่าวสู้เพิ่นก็ไปบ้านเขาครับผม บ้านเขา เดี๋ยวทีมงานก็สิไปคาดเขายังให้อยู่นะครับ เอา ผ่าจำเลยนี่ครับ โอ้แม่นแค่หน่อยไล่เด้อนี่ครับ ครับเหลือซ้ำนี่แหละครับ สองคัน ไถซอยกันนึบบาทที่นี่ มาแล้วมาแล้วคันนั้นเร็วๆเร็ว ตำดากได้แพ้ได้ยังก็เอิ้น ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนะเออเคยเห็นอยู่บ่ <laughs> เออ นี่ครับบ่าวหนุ่มกำลังทางมาแล้วครับ
ไอ้โมงกำลังเดือดนางมาแล้ว
อืม
ไอ้โมงกำลังมาไอ้โมง
ไอ้โมงกำลังมาครับ อันนี้เดเดครับผมบ่เปลี่ยนตะเกียบหรอกครับเดเดอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ปุ๋ยตากระต่ายสิบ่เปลี่ยนเลยครับ ใส่บ่เคยเปลี่ยนนะใส่แต่ปุ๋ยตากระต่ายครับก็เลยเป็นเดเดคือเก่าแหละครับ นี่ครับผมร่วมด้วยช่วยกันจังซี่แหละครับทีมงานบ่าวไทยบ้าน ผมอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อร่ำรวยกันทุกคนครับเดี๋ยวไถซอยกันให้มันเร็วแล้วครับ งานนี่ อือ เอาคือโค้งนี้ มันที่ซ้นกันบ่ นี่ครับไปแล้วครับไปอยู่ฮอดสินไซก่อนกันเออ นี่ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับร่ำรวยสวัสดีครับผม